เฮ้ยห้องอะไรอ่ะห้องใหญ่อ่ะ นะห้องพิเศษปะ
มิ้นดูดิเสียงในห้องเราดังออกมาถึงเนี่ย โอ้ยปั่นตลาดสด
ตลาดสดเซเว่นทางไหนวะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
เออใช่เซเว่นอยู่ไหน
เซเว่นไงแล้วออกมาทำไมไม่เป็นไรหรอกเราเป็นนักผจญภัยกันเลย ลิฟต์อย่างเดียว ลิฟต์อย่างหนูเกิดนะหนูจะลงค่ะจึ๊กนี่หนูเกิดไปแล้วนะแพมไอ้แพม มันจะเปิดแล้วแพมว่าอันไหนเปิด
มิวพี่จะพูดอะไรให้ฟัง
อันไหนเปิดบอกเราอันไหนก่อนหนูว่าอันนี้อ่ะ ใช่ไหม อันไหนเปิดวะ
นี่เด็ก
อุ้ยแพมอ่ะแพมไม่เลือกอ่ะแพมขี้โกงว่ะ ขี้โกง ไปเลยทุกคน ฉันจะหนึ่งปิดเลยนะจึ๊บปิดเลยครับผม
พี่จะพูดอะไรให้ฟัง
พูดมา
ไม่ต้องปิด วันสต็อกก่อน
ก็ได้
ทีนี้ ฝนมันตกพี่ก็พากันไปอยู่ในโรงรถอะ กินกินอยู่ดีๆฝนตกลงมาพวกพี่เปียกหมดเลย
<laughs>
ทีนี้มันคงเป็นเวรกรรมที่โดดประชุมนั่น ไม่หาเข้าประชุมอยู่นะเจ้า
ฝนก็เลยตกใช่ไหม
เออฝนตกตกแบบพวกพี่เปียกว่ะครับเลยเด้ทีนี้ มันจะมีทางไปอยู่ละไปเดินไปใช่ไหมพี่พาเพื่อนวิ่งเลยครับป้าป้าป้าไม่ไปมันก็ได้เปียกอยู่นี่แหละทีนี้พอออกไปครับไม่รู้ไม่เกิดอะไรขึ้น
อะไร
พอพี่ไปถึงแล้วพวกพี่เปียกกันหมดแล้วใช่ไหม
อือหือ
ฝนหยุดครับผม
เอาจริงอ่ะแปลว่าเป็นเวรกรรมแพมจริงๆด้วย
เออ ถูกต้องค่ะมันเป็นเวรกรรม
ว่าแต่เซเว่นอยู่ไหน
นั่นน่ะดิ
เอาแล้วออกมาทำไมมันอยู่ข้างในไม่ใช่หรือตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่เซเว่นอยู่ปั๊มน้ำมันเหรอ
ก็เซเว่นปั๊มน้ำมันไง
เอามันก็ไปทาง
มันเซเว่นข้างในโรงพยาบาลก็มีนะหนูว่าไปดูก่อนไปเร็ว อุ้ยหนูไม่กล้าถามมาแบบ
เอาไม่ถามจะรู้ติห่าน
มาเร็วไป โอ้โหหนาว เลาะเลาะเลาะคำนี้ได้เลาะอย่างเดียว เร็วเร็วดิ จนไปตามหาเตเว่น เตเว่นเตเว่นโตเดโตเด่นโตเด่นโตเด อ๋อแพมเร็วๆดิเซเว่น
ไม่ถามจะเดินอ้อมโรงพยาบาล
เอาแพมถามเองอะ
บอกแล้วว่ามันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เหรอ
เออ
มันไม่ใช่โรงพยาบาล101นะ
ไปถามไป
ไม่กล้าแพมบอก
โอ้ยก็จะไม่กลับงั้นเหรอ
เองว่าแพมเป็นคนจะถาม หนูไม่ได้
บอกตอนไหน
อ้าวหนูถามหนูไม่เห็นด้วย
แล้วก็ไม่อนุญาตให้มันถาม
เนื่องจากไม่มีเซเว่นในโรงพยาบาลนี้
จะพาเราต้องเดินไป
เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราต้อง <laughs> นี่อาหารตรงนี้เต็มเลย
เออไปดูผลไม้ไปดูลูกชิ้น
ลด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  <laughs> ใช่แล้วจ้ะอุ้ยอยากกิน เฮ้ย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 แพมแพมรถรถรถ
มิ้นคือมิ้นหวังชีวิตตัวเองมากค่ะ
ไม่ห่วงเลยอะ
คือบอกคนอื่นแล้วตัวเองวิ่งไป
รถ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 กินอะไรดีตัว
ไปทางก่อน
เฮ้ยมีอะไรอีกอะ
ไปไหมเสียงเลยอะ
เซเว่นอยู่ไหน อ่ะไปดู
ยืนเดินอยู่เฉยๆดิ
เราจะผจญภัยตามหาเซเว่นต่อ ไปเรื่อยๆ อนาคตไม่ยั่งยืน ทางหมาลาย อุ้ยทางหมาลายดีจังเลย ให้หมาลายด้วย หมาลายจะได้ข้ามอุ้ยตรงนั้นน่ะ
โอ๊ย
กลัวตายว่ะ
มิ้นอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
พยายามรถ
ก็เดินมาอีกให้อยู่ในเส้นเหลืองเนี่ยเห็นปะ
เห็นไหมครับ <laughs> ไปเลยฮึบให้สุดแล้วก็เห็นเซเว่น
คุณสุร้อยเอ็ด
ฮะ
คุณสุร้อยเอ็ด
อื้อหือ
อยากจะเบะปากสัก100 ล้านรอบ
เห็นไหมเซเว่นน่ะ oh my god เจอแล้วเดินมาตั้งไกลเซเว่นอีเลเว่นแม่ง
ไกล จากหน้าโรงพยาบาล
นั่นโรงพยาบาลนะคนไม่ไกลเลยเดินมาจากตึก ใช้เวลาเป็น10 นาทีนะคะ คุณแพม คุณแพมรู้หรือเปล่าคะว่าดิฉันเนี่ยแบบแค่แบบ เออเป็นคนที่เดินแบบง่ายๆนะคะแพมมันอยู่หลังตึกปะหมา อุ้ยดูกลัวหมา ถึงแล้วเซเว่นถึงสักที
อย่าพูดดังค่ะ
เดินมาตั้งไกลขนาดนี้ไม่ดีใจก็บ้าหรอกค่ะคุณค่ะ
ไกลตรงไหนวะ
แล้วอุ้ยก็จี
มีมินไปอันนั้นด้วยไหมอเมซอน
ไหนคะไม่ได้ชอนนะเออจริงๆด้วยเดี๋ยวค่ะดีค่ะ ถือโทรศัพท์อยู่นะคะ
รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบค่ะ
เออทำไมมันเซเว่นแถวๆนี้มันจะมีพวกร้านอย่างนี้เนาะเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยสปีก็มีความหาเซเว่นของเราถึงสักทีแล้วเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปนะแพมตลกตัวเองแน่เลยอุ้ยหาอะไรกินแล้วหวีอุ้ยมีที่รังผลด้วยอ่ะ น่ารักนี่
แพงมากจ้า
อันนี้อะไรหนูอยากนะอย่างนี้ด้วยแพมอันนี้คืออะไรอ่ะแพมที่โอ้หวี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 
เอาไปทำเป็นสกุชชี่ได้เลยพี่
จริงอ่ะ
เออ
สกุชชี่อะไร
ตัดมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปทาสี
เออแล้วก็
ไหนวะ
อ่ะนี่ไงเฮ้ยกินด้วยสกุชชี่หนูเพิ่งคิดได้ อุ้ยน้ำเต็มเลยนี่กินสเลอปี้นะแพมนะคะของกินก่อนนะคะสูตรพี่แป้งสูตรพี่แป้งนี่ สูตรพี่แป้งคือเอาไปอบใช่ไหมพี่แป้งเป็นคนค้นคิดคนแรก
พี่แป้งทั้งสวยทั้งเก่ง
ใช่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 
กิน
เราต้องเอาเกียรติเราเอาแบบพี่แป้ง <laughs> เดี๋ยวเชื่อไหมถ้าเราไปบอกว่าเวฟเวฟให้หน่อยค่ะอ๋อเวฟยังไงคะเวฟไม่ได้หรอกค่ะน้องมันก็ละลายสิคะ เชื่อไหม <coughs> ขนมปังเหรอ คืออันนี้อบหลายรอบไปยังแพมอบได้กี่รอบแล้วอันเนี้ย
รอบเดียวก็จะเละแล้วเว้ย
ไม่หมายถึงว่าเรากินแบบนี้กี่รอบแล้วแบบอบ
สามสี่
<laughs> 3-4 รอบแล้วกินจนเบื่อแล้วเนี่ย บีบน้ำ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 
เอาเดี๋ยวพิมพ์กดให้นะคะ
กดเลยค่ะ เย่ชาเย็นหนูต้องการชาเย็นตอนเนี้ย
เอาประมาณครึ่งแก้วค่ะ
เอาเอ้ยน้ำปลา เฮ้ยแพม เฮ้ยแพมแพมแพม น้ำเปล่า โอ้เซ็ง
โคตรหวาน
แฟลาเต้ไปด้วย
ประมาณนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่สงสัย
<laughs> น้ำอะไร